ใดๆเนาะเมื่อวานนี้ธนดลจากที่เป็นคนสวนเป็นทั้งแม่บ้านอะไรอย่างนี้ก็ พอตกกลางคืนมาน้องก็เอาวงน้องมาช่วยด้วยเหมือนมา ทำงานกันด้วยอ่ะอาจจะมีไอ้นี่หรือเปล่าบุ๋มไม่แน่ใจอาจจะคุยเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาช่วยแบบจัดบ้านธนดล น้องน่าจะใกล้ได้เข้าไปอยู่แล้วไหมหรือยังไง แล้วใดๆเมื่อคืนนี้ก็เป็นวันเกิดของน้องแซกเนาะน้องนุกเขาก็ birthday กับผู้จัดการน้องก็ birthday น้องแซก มือกลองน้องรักของไปไปโอดิโอน่ารักธนดลก็ให้ของขวัญน้องก็คือให้เป็นเงินสดแล้วไม่ใช่ให้แต่น้องคนเดียวคือ ให้ทั้งวงอะค่ะให้ทั้งวง ความน่ารักของนางนางก็เนาะ ให้อาจจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบว่าปีใหม่น้องไม่ได้ให้หรือเปล่าหรือยังไงหรืออาจจะเป็นแบบขวัญและกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ความน่ารักของนางนางน่ารัก ให้น้อง มันเป็นอะไรที่ดีเนาะทุกคนมันเป็นอะไรที่ดูอบอุ่นมันเป็นอะไรที่แบบว่าเนาะ ได้รับแล้วก็ให้ด้วยอ่ะ ให้กับใครไม่เท่าให้กับคนใกล้ตัวให้กับคนรอบข้างนะสำหรับบุ๋มนะบุ๋มว่า มันเป็นอะไรที่ดีอ่ะไม่ใช่แบบ ให้แบบฟุ่มเฟือยหรือให้อะไรคนอื่นที่แบบเราไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยให้แบบนี้ดีกว่านะสำหรับบุ๋มนะอันเนี้ย ความน่ารักของเธอเธอน่ารักจ้า แจกเงินสดเลยค่ะป๋าป๋าป๋า น่ารักจริงๆ
เอ้าดับไอ้
ไอ้เหี้ยไปก็จะบอกเลย
ลองแก๊ส ฮักคอไอ้เพลง
แค่สิ้นเลยจ้ะ
เกิดว่าจะนอนมัน
พร้อมกันพร้อมกัน
พอได้พอได้พี่ป๊อป
เออมาแล้วมาแล้ว
ปิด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 ลมก่อนปิดพัดลม
สองตัวเลยพัดลมสองตัวเลย
โอเค
แสงปีนี้มันสุดยอดเลยนะพระเอกของคนเกิดเหมือนกัน โดยเฉพาะไอ้พนักงาน AIS ที่จะไปถ่ายงานวันที่16
แฮปปี้เบิร์ดเดย์ เดี๋ยวไฟยังไม่ติดยังไม่แหบ
แสงไฟช่วงสุวัสดิ์สว่าง
อะไร Happy birthday to you โอ้โห
นี่
มีขอให้มีความสุขมากๆร่ำรวย แล้วก็ สุขสมหวังทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็สู้กับริชแบนไปนานๆแล้วก็ผมมีอีกหนึ่งสิ่งที่มอบให้พี่ตั้มผมขอกระเป๋าหน่อย
เอาละ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
เลยนะเว้ย เอาไปเก็บในอ่างที่ผม อ่ะ เฮ้ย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 
เฮ้ยเร็วเร็วมีคนมองแล้ว
อ่ะ ตั้งแต่
เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปเป็นแสนเลยนะไอ้ผมเลยยังต่ำ5,000นะเอา
ไปเลี้ยงกรอบไหมไม่ใช้เลยแบงค์ อ่ะตั้งแต่ วันนี้เป็นวันเกิดแซกเนาะ แล้วก็ผมขอย้อนให้กับวันเกิดทุกคนของลิกแบนด์ อ่ะเพราะว่าผมยังไม่ได้ให้อะไรเลยเกิด
ไอ้คอยเกิดดิ
โมเมมึงดูสิ
ต่อ
ดูสิก่อน อ่ะ อันนี้
พี่ปอบได้ป่ะ
พี่ป๊อกกับพี่ยะได้ไปแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเงียบเลย
มันอาจจะตกหล่นก็ได้
อ่ะ
อ่ะ
ผมมึงเกี่ยวหน่อย
บอกไอ้ผม เกิดแม่งเดียวนี้ละ
ต่
อแถวต่อแถวต่อแถว
วันนี้
เอาละ
วันนี้
แต่พี่เบิร์ด
โอ้ย
อ่ะพี่เดี๋ยวพี่เบิร์ดมาด้วย
มาเลย ไม่
มาเป็นวัน
ผู้ใดทราบ
ผู้แซกวันนี้ก็เลยอ่ะอวยพรทุกสิ่งทุกอย่างขอให้
ผมพ่อได้ด้วยนี่ตรงนี้
อันนี้ผมอวยพรแซกแล้วทุกคนด้วยนะย้อนหลังทุกคนนะที่อยู่ด้วยกันปีหนึ่งทุกคนมีวันเกิดเนาะ จำวันเกิดตัวเองได้ไหมเออโอเค
เอาบัตรประชาชนมาโชว์ด้วยนะ
สุขภาพแข็งแรงสุขสมหวังทุกประการขอให้ เฮงๆรวยๆปังๆขอให้
สาธุ
มีแต่คนรักคนหลง
โอ้โหอะไรเนี่ยมูเลย
ขอให้ทุกคนขึ้นแบน
ยกโทรศัพท์ปั๊บก็ต้องได้ละ
ทำตามฝันต่อไปขอให้เป็นวันของเราเร็วๆนี้อ่ะ
อ่ะ
Happy birthday อ่ะย้อนหลังให้กับทุกคนด้วย
birthday นะ
เสียง
ย้อนหลัง
นี่
ย้อนหลัง
พี่กู
รู้ใครพี่เคยผ่านมา
หลังแค่เนี่ยเขาบอกเลย
เอ๊ะ
พี่กู เตะบอลดีเตะบอลดีมื่อนี่มีสปอนเซอร์เลยมีสปอนเซอร์เตะบอลดีเตะบอลดีมื่อนี่
เท่าไรก็เอา
จังหวะนี้ดิ
อย่างนี้อ่ะ ผมให้พี่เบิร์ดเท่ากันเพราะว่าถือซะว่าอันนี้ไม่ใช่วันเกิดเพราะพี่เบิร์ดเพิ่งเข้ามาขอให้เป็นการเริ่มงานที่ดีผมให้5,000เท่ากันกับเพื่อนนะ แล้วก็ คนขับรถ อันนี้เพราะพี่ป๊อปพี่ยาเขาได้ไปแล้วผมให้เขาไปซื้อของ
โอ้ตรงกันบุ้ยผมตรงกันเลย ตรงกันเลย
ผมไปซื้อของ
ซื้อเมื่อยังซื้อเมื่อยัง
ผมให้พี่ สู้ๆในการทำงานถือว่าเป็นการเติมแรงใจให้กัน
เย่เอาพี่เอามาด้วยหน่อย เดี๋ยวพี่เอาไปยืนด้วยหน่อย
แล้วเดี๋ยวผมโอนให้
เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปรวมหน่อย
ถือว่าเป็นพี่ชายที่น่ารักช่วยน้องมาโดยตลอดผมให้3,000เท่ากับพี่ออมนะเป็นการเติมใจให้กันเด้อ
เดี๋ยวหยุดถ่ายคลิป
ส่วนเดี๋ยวส่วนไอ้ยะไอ้ตาพี่ตาอ่ะเดี๋ยวพี่ตาจับมือก่อน เป็นผู้จัดการ โอนให้ผมหน่อยนะพี่
โอนก่อน เราไปตกเบิกที่หลังตกเบิกที่หลัง มารวมเลยมารวมเลย มารวม
มีใจแปด
เดิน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 นี่นะ
โชว์หน้าด้วยนะโชว์หน้าไอ้ยอด
เอาได้ดิ
อันนี้ถือว่าอันนี้ต้องขอบคุณพี่นุ๊กด้วยที่เอาเค้กมาอันนี้แกซื้อมา400,000 กว่าบาท
ผมขายโบราณหรอก
กูขอกินด้วยเค้กเนี่ย
ลืมวันปีใหม่ที่ปาไปเลยอ่ะ25 บาท ในสุดมันก็ได้ที
เอาเลยเดี๋ยวขยับมารวมกันหน่อย
เอา
ตอนนี้มัน มีไอ้เอามาหน่อยเอามาหน่อย
ที่ไหนวะ ถ้ามีดราม่าเดี๋ยวพี่จ่ายให้
ไอ้ที่จะไม่ได้ตังค์ซะแล้วกูเนี่ย มันก็คิวอาจ่ายเงินนะ
โอ้ยใจดิ
แจ๊ก
มาเสียงหวย สงกรานต์เหรอพี่ แต่เราร้องเพลงเสียงสูงให้ฟังหน่อยได้ไหม อันนี้นะพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
เฮ้ยเข้าแล้วเข้า
พี่ปอมาพี่ปอโค้ดมาพี่ปอโค้ดมา
พร้อมเพย์บ่
หรือว่าพร้อมเพย์ไหม พร้อมเพย์เหรอ
เด็กเว้ย
มา
ไทยพาณิชย์ไทยพาณิชย์
อ่ะว้ายกลัวเพราะอะไรเพื่อนใส่หรอเนี่ยใส่
ของเขาของพี่กติกร
อ่ะ ไทย ไทยพาณิชย์1 SCB ไหม
ใช่
อ่ะ
เฮ้ยไม่ได้หรอ
408
408
แจกหนักครับแจกหนักแจกหนักครับ
145
แจกหนักครับ
พี่ลูกผมลงเฟซบุ๊กได้ไหม
88
เฮ้ย
โพสเลยไม่ลง story ด้วยโพสเลย
แจกหนักครับผมคนละ4-5 พันครับ มากาแฟสองมือเด้อ400 กว่าบาทมา
ไม่คือ ที่ผ่านมามันมีแค่พี่ปอกกับพี่ยะให้เขาไปซื้อของก็ได้
โอ้โห เอาโอนต่อเลยจ้าโอนต่อเลยจ้ากับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าวมาแล้ว ไม่เกิดเดี๋ยวไอ้แจ็คสั่งแล้วเดี๋ยวผมเลี้ยงไอ้แจ็คบอก
เออ
เออยังได้อยู่แล้ว
โอ้ใจใหญ่ด้วย
ร้อย
ไอ้กูรู้แล้ว
เปลี่ยนใช่ไหมพี่
กูรู้แล้วมันไม่กลับบ้านแม่ตังค์มันอยู่ต่อเลย
โอเคครับคุณครับ ไอ้มันเกิดแค่วันนี้แล้วก็ย้อนหลังให้กับพี่ๆทุกคน
เฮ้ยขอบคุณไอ้แจ็คด้วย
ก็เติมใจให้กับ เติมใจให้กับ
วันนี้แม่พี่ป๊อปดูแล
เติมใจให้กับพี่โอปออาจจะเป็นเงินที่ไม่เยอะมากหรอก สู้ไปด้วยกันส่วนพี่เบิร์ดก็เป็นการเริ่มงานครับ สู้ไปด้วยกันครับ โอเคครับผมมีความสุขหลายเด้อ
ขอบคุณครับ
แล้วพี่ตาพี่ตาพี่ตา โอนให้ผมเลย อันนี้ผู้จัดการผู้จัดการ ขอบคุณพี่นุ๊กด้วยนะ
ครับ
มาเข้ามา
เย่
มาเอาเย่
ไอ้ตะกี้ตะกี้รีบตะกี้รีบ